24 hours later.
ไหนมาดูหน่อยซิว่าคลิปมาราธอนของเราเป็นยังไงบ้าง คนอุตส่าห์เรียกร้องกันมาเยอะแยะมากมาย น่าตื่นเต้นจริงๆว่าตกลงเรื่องอะไรจะมียอดใหญ่สูงสุดนะมาดูกันดีกว่า มาดูกันดีกว่า ตื่นเต้วตื่นเต้วตุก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 19 เรื่องต้องคัดยังไงเนี่ย น้องคนส่งเยอะแน่นอน เอ๊ะ อะไร งง เฮ้ย ทำไมมีคนคอมเมนต์นะ ทำไมอะ คอมเมนต์ไหนไปไหนหรือว่าคอมเมนต์พังไหนขอลอง test test สิโอลิ test 1 2 call หรือ คอมเมนต์ เฮ้ย ก็คอมเมนต์ได้นี่หว่า กดไลค์ได้ไหม ไลค์ได้ หัวใจได้ ทำไมไม่มีคนคอมเมนต์ล่ะ ทำไมไม่มีคนคอมเมนต์เลยนะ อุ้ยเผื่อน้ำแก้วร่วง <laughs> อุ้ยแว่นร่วงด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บแว่นนิดนึงแว่นแก้วด้วยเก็บแว่นนิดนึง แก้วจ้าโอ้ย
ชิง เจ้ามนุษย์โง่
เฮ้ยนั่นเสียงใคร
เสียงฉันเองนะฮู้ฮูมันจะน่าแปลกใจอะไรที่ไม่มีคนมาคอมเมนต์ในช่องของเจ้า ดูสิ ดูยอดวิวคลิป ช่วงหลังๆ แตะหลักร้อยก็บุญแค่ไหนแล้ว ดูคลิปสิ บางคลิปถึงหลักพันได้ ก็เพราะมีบารมีของแม็กแมทมาช่วย ยอดซับก็15,000ค้างเป็นปีเป็นชาติไม่เพิ่มไม่ลดสักที คนดูเขาก็บ่นว่าหายตัวไปยาวไม่อัพคลิปสักที
แต่
ไม่ต้องมาแต่ เจ้ามันขี้เกียจสันหลังยาว เอาแต่เล่นเกมมือถือ
เดี๋ยวผมเล่นเวอร์ชัน PC ไม่เล่นเวอร์ชันมือถือ
ไม่จะมาเถียงเป็นแบบนี้ไง คนติดตามถึงได้หายไป
แล้วเราจะทำไงดีวาเลนไทน์เราจะทำไงดี
ไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อมีอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ มันก็มาพร้อมกับมาตรการที่ใหญ่ยิ่ง Great Crisis come with Great Pepperoni
ฮะ อะไรนะ
อย่างนี้ เรามีแผนการมรคกทว
มรคกทว What
ถูกต้องเร็วมรคกทว มึงลงคลิปเกือบทุกวัน
ให้ผมลงคลิปทุกวัน
เพื่อต่อสู้กับ YouTube อัลกอริทึมและกอบกู้ความเลเวลกลับมา เจ้าจะต้องแสดงให้ช่องเด็กๆอื่นๆเนี่ย ให้มันเห็นว่าของจริงมันคือยังไง เข้าใจไหม เจ้าจะต้องทำได้ เจ้าจะต้องสร้างคอนเทนต์ทุกๆวัน เจ้าทำได้ไหม
มันฟังดูเป็นเรื่องที่น่าเหนื่อยเหลือเกิน แต่ว่าเพื่อให้ช่องกูดูอนิเมะนั้นกลับมาอีกครั้ง ผมจะต้องทำให้ได้ โอเค ตกลงวาเลนไทน์เราจะทำกัน
ดีมาก ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปวางแผนกันแล้วว่าพวกเราจะต้องทำคอนเทนต์อะไรกันบ้างในตลอดทั้งเดือนนี้ ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราทั้งสองขอลาไปก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้จะมีคลิปใหม่ทันที ห้ามพลาดกับแผนการมรคกทวการลงคลิปทุกวันในเดือนเมษายนนี้ เรามาร่วมฝ่าฟันช่วงอุปสรรคลำบากสู้ไวรัสไปด้วยกัน ถ้าอยากช่วยสนับสนุนได้ที่ patreon.com/guduanime สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสอง
ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
มลคกทวมลคกทวมลคกทว.